พิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านสุรพลธนอัมพลได้เดินทางมาถึงในบริเวณพิธี กำลังมีปฏิสันถานอยู่กับคณะกรรมการที่มาให้การต้อนรับครับขออนุญาตงด ท่านผู้ฟังที่เคารพครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีรองผู้ว่า พิธีเปิดแดดกำลังลมลมกำลังตก
มายาวนานคู่บ้านคู่เมืองสงขลาถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยเชื้อสายเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปีโดยจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบทอดส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนครสวรรค์
ประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีน
รวมถึงวิถีลูกเล่นแห่พระรอบเมือง
เป็นการต้อนรับทุกท่าน
โดยการจัดงานครั้งนี้ เน้นการมีส่วนร่วม
ในนามของเทศบาลนครสงขลาโดยนายกสมศักดิ์กุลาวันจะเป็นตัวแทนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในการกล่าวสนับสนุนขอเชิญท่านสจวิชัยกุลาวันขอเชิญครับ
หน่วยงานอื่นๆที่ได้ร่วมการจัด งานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาและต่างจังหวัดและชาวต่างประเทศ ได้ให้ความร่วมมือ
มอบหมายจากนายประกอบคุ้มวัฒนธรรม
สนับสนุนมาทุกปี
เสาหลักเมือง ที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม
ทั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ครับ
สงขลา ท่านประธานคณะกรรมการจัดงานสมโภช เจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาครบรอบรวมทั้งปีนี้เรา ต้องขอชื่นชมที่ที่
ครั้งนี้ด้วย นะครับ แล้วก็ท่าน ก็จะสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมแซมศาลเจ้าพ่อหลักเมืองและศาลเจ้ากวนอู ในฐานะที่เป็นคนสงขลาและในฐานะที่ได้เป็นรัฐมนตรีนะครับ ผมต้องขอโอกาสนี้ขอบคุณ ท่านผู้มีส่วนร่วม ทุกฝ่ายนะครับที่ได้ช่วยเหลือสนับสนุนในการจัดงานสมโภช
เลิกแล้ว
เจ้าพ่อหลักเมืองสงขลาในครั้ง
ผมขอ เชิญทุกท่านนะครับ
นี้
อันเป็นมงคลฤกษ์ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิอังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆัง มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาถ่ายทอดสด การประกอบ ถ่ายบนโรงงิ้วนี่จะได้วิวสวยครับขออนุญาตใช้เวลานะครับ
แสดงด้วยนะคะ
คุณตอนครับถ้าหากว่า มิฉะนั้นสิงดาวนะฮะท่านใดที่ยังไม่ได้จับสายริบบิ้นมาที่พี่ได้เลยครับ
ค่ะ
ครับอีกสักครู่ครับอาจารย์ก้อยครับ
ครับ
สองสามเริ่มครับ
สิงโตครับมีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วครับเป็นสิงโตจากเจ้าแม่มักอิน จังหวัดปัตตานีครับ เจ้าแม่ลิ้มกอนอิมส่งมาร่วมกับชาวสงขลา ให้เสาตั้งตรงนะครับจึงค่อย ก็เป็นการดำเนินการในส่วนของการ ซึ่งจะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวเนื่องกับ เรื่องราวของพิธีสำคัญในการ
ทิมไทยฮีต้าโฮบอง
ยกเสาโกเต็ง
เป็นงาน เป็นงานไต่เกียรติไต่เกียรติไต้ลี่เซ็งลีเฮงหลอบันสู่หัวตัวบันสู่เฮง
ของผู้ว่านะครับในขณะนี้ท่านกำลังให้สัมภาษณ์ ยกเสาหลักเมืองสงขลาที่กองสีทอง การไม่มีเสียง
เอาพี่น้องครับช่วยตบมือกันครับตอนนู้นก็เดินเร็วเลยครับ เล่นตายวายสวยครับผม ได้ได้ได้